ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะ
สวัสดีครับพชร ภูลเจริญภักดีครับคนบ้านนอกนะฮะ ส่งเสริมให้คนดีได้ ปกครองบ้านเมืองครับ ความเป็นคนบ้านนอกของผมก็เป็นตั้งแต่เกิดนะฮะแล้วก็ผมก็พูดอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่ จัดที่จานดำจนช่องฟรีทีวีจัดโดย ไม่มีความรู้ เรื่องนี้เลยฮะเรื่องทางนิเทศศาสตร์นี่นะฮะสามัญชนไม่มีแต่ว่า ด้วยเหตุที่ว่าเพื่อนรักถูกฆ่าตายสจ.ที่เคารพนับถือถูกฆ่าตาย เจ้าวาดที่ เคารพเป็นอาจารย์ก็ถูกฆ่าตายอย่างทารุณ ก็ลุกขึ้นสู้มาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่า พ่อหลวง ร.9ส่งเสริมให้คนดี ได้ปกครองบ้านเมืองพ่อหลวงร.10สืบสานรักษาต่อยอดเขาก็ขอ กราบพระบาทนะฮะ พ่อหลวงร.10และพระราชินี ที่ทรงขับเครื่องบิน โดยพระองค์เองแล้วก็ได้ไม่มีข่าวใดๆนะฮะ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ตั้งโรงครัวพระราชทาน พระองค์ทรงเดินทางอย่างเงียบๆไม่ได้เป็นข่าวแต่อย่างใดผมก็พูดเรื่องนี้กับพี่น้องประชาชนมาตลอดนะฮะว่า พ่อหลวงร.10เนี่ยให้ความช่วยเหลือประชาชนมาตลอดนะฮะ ตั้งแต่ทรงเป็นที่904หรือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และก็ หลังการสถาปนาพระองค์ก็ประกาศตนเป็นพุทธมามกะนะฮะ แผ่นดินรัชกาลที่9รัชกาลที่10ต่อเนื่องกันเลยนะครับต่อกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าทุกครั้งจะมีเรื่องราวที่ไม่ดีเช่นหนองบัวลำพู และทุกที่พระองค์พระราชทานความช่วยเหลือแม้กระทั่งน้ำท่วมเนี่ยแพร่น่านเชียงรายที่ผ่านมาไม่นานฮะ พระองค์ก็พระราชทานความช่วยเหลือเพราะทุกคนคือ พระสงฆ์นิกรของพ่อหลวงร.10นะครับทั่วประเทศและคนไทยทั้งหมดเนี่ยทั้งผองทั้งปวงเนี่ย จะเป็นสีไหนก็แล้วแต่พระองค์พระราชทานความช่วยเหลือหมดนะฮะเพราะ ผมก็พูดอีกครั้งหนึ่ง นักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ดนะฮะ เราจะเห็นพี่น้องทหารหาญเนี่ยสนอง พระราชดำริของ พ่อหลวงร.10นะฮะเช่นของ โรงครัว พระราชทานนะฮะ อันนี้แหละก็แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยก็ที่ผม มั่นใจเชื่อมั่นพี่น้องทหารหาญและก็ ท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมหลักชัย2เนี่ยพี่เล็กพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ เตรียมทหาร20วปอ59เนี่ยนะครับลงพื้นที่ ต่อเนื่องเห็นผบ.ออฟเตรียมทหาร24นี่ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีก็รายงานเหตุการณ์ภาพก็ปรากฏออกมาแต่ว่ากองทัพภาคที่3กรน.ภาค3เนี่ยของพี่เคพลโทประสาน แสงสิริลักษณ์ในคนพิจิตรเนี่ยนะฮะก็พร้อมในเรื่องนี้แต่ผมดูภาพกับพลตรีบุญฤทธิ์เนี่ยผบ.มทบ37ครั้งหนึ่งก็เคยสัมผัสตอนที่อยู่เชียงใหม่ นะฮะตั้งแต่ปี59ก็พอมาเห็นภาพมทบ37สนอง งาน พ่อหลวงร.10ช่วยเหลือประชาชนนะนอกนั้นเอกชนองค์กรมูลนิธิทุกหมู่เหล่าก็ลงไปช่วยเหลือนะครับ ผมก็เลยมีความคิดเนี่ยต้องกราบเรียนช่องทางนี้ไปยังนายกอิง นายกคนที่31ว่า หลัง น้ำท่วมเนี่ยต้องมาถอดบทเรียนนะฮะตรวจสอบเครื่องมือยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือ ประชาชน อย่างทันท่วงทีครับเพราะว่า ผมก็พูดอย่างนี้มานานแล้วว่าพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือพรรคข้าราชการประจำครับ พรรคข้าราชการประจำนะฮะเพราะว่า กรณีคลิป ที่ปลัดเก่งพูดก็ดีหรืออะไรก็ดีมันย้ำเตือนว่า พรรคข้าราชการประจำนี่ใหญ่ที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยปิตุวปอ50พลเอกฉัตรชัยท่านเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านต้องทำความสะอาดฮะ ปัดฝาดกระทรวงเกษตรในสมัยนั้นฮะคิกออฟอย่างยิ่งใหญ่เลยย้ายปลัดกระทรวงคือต้องทำอ่ะ ผมเชื่อเลยผมเข้าใจวันนี้ผมเข้าใจพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรครับ ผมเองต้องถือโอกาสนี้เรียนสรหนึ่งนายกอิงนะฮะ คือ ผมเชื่อเลยนายกอิงท่านเป็นตัวเองเพราะอะไรครับ ถ้าอายุ38แล้วท่านมีบุตร2คนนะคือบรรลุนิติภาวะแล้วก็เป็นธรรมดา ของปุถุชนทั่วไปนะฮะ ทีนี้เราก็ให้กำลังใจให้คือให้ไปตรวจสอบทุกกระทรวงทบวงกรมเลยให้นโยบายนะฮะ หลังจากประชุมครม.แล้วเนี่ยอยากให้นายกอิงเชิญปลัดทั่วประเทศมาเลยปลัดกระทรวงทั่วประเทศมากี่กระทรวงมาหมดนะฮะ ผู้ว่ามาให้นโยบายเลย แต่อาจจะให้นโยบายในช่วงที่เป็นผอ.รมน.ก็ได้นะครับเพราะนี้ท่านเป็นแล้ว นายกรัฐมนตรีเป็นผอ.รมน.โดยตำแหน่งนะฮะเพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย นอกจาก ช่องทางปกติคือผู้ว่าการจังหวัดแล้วยังมี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนะฮะ แล้วก็อยากให้นายกอิงสื่อสารไปยังปลัดกระทรวงทุกกระทรวง ปลัดกระทรวงต้องให้ความร่วมมือ รัฐมนตรีครับรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชานะฮะ สูงสุดในกระทรวงนะครับกับเรียนนายกอิงแล้วก็ FC ผมคนไทยผมรู้น้อยแต่รู้ว่า รัฐมนตรีทุกกระทรวงเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในกระทรวง เพราะฉะนั้นผมเคยเห็นรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งทำหนังสือไปยังปลัดกระทรวงหนึ่ง ตอนนี้อธิบดีคนหนึ่งลาออกทางโซเชียล ซึ่งไม่รู้หายเงียบไปไหนนะครับ อาจจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนักกีฬาหรือนักมวยเสมอเข้ามุมไปอันนี้ไม่รู้จริงๆกระทรวงไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่า เห็นสถานการณ์ ภัยพิบัติอย่างนี้เนี่ย รัฐมนตรีต้องมีอำนาจสั่งการได้หมดและปลัดกระทรวงต้องฟังนะฮะ ปลัดกระทรวงต้องฟังครับ แล้วผู้ว่าก็ไปฟังปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะ คำว่าปลัดกระทรวงผมหมายความถึงปลัดกระทรวงทุกกระทรวงทบวงกรมครับ อันนี้คือความจริงนะฮะ ความจริงถ้าปลัดกระทรวงไหนไม่สนองงานก็เอาแนวทางพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ สมัยท่านเป็นที่ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรครับอันนั้น มันจะใช้คำพูดว่าปังอ่ะถูกใจประชาชนเกษตรกรชาวนาคือท่านเปลี่ยนแปลงหมดนะครับทำความสะอาดกระทรวงเกษตรปัดฝาดทาสีและก็เปลี่ยนปลัดกระทรวงครับอันนี้คือความจริง ที่ผมสัมผัสมาตลอดชีวิตเพราะเราเป็นคนไทยฮะจะไปโกหกตัวเองว่า แหมอย่าไปเกี่ยวกับการเมืองมันไม่ใช่ เรามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไหมครับ สิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นว่า ทุกคนเกี่ยวกับการเมืองเลยไหมฮะเห็นไหมครับ การช่วยเหลือน้ำท่วม นายกเองก็ดีพี่อ้วนก็ดี ก็ให้สัมภาษณ์ว่า ต้องถวายสัตย์และแถลงนโยบายก่อนฮะฟังนะฮะ ท่านนายกมนตรี ท่านนายกเองของผมเนี่ยนะฮะของประชาชนทั่วไปด้วย พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย ผมไม่เรียกว่าสหายนะครับเพราะว่าพี่เขาเป็นผู้ใหญ่ต้องเรียกพี่ใหญ่ นะ พี่อ้วนเนี่ยภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย เพราะว่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีสองสมัย สมัยนายกเศรษฐาแต่สมัยนี้ นอกจากเป็นสร2แล้วรองนายกรัฐมนตรี และยังเป็นหลักชัยหนึ่งอีกนะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็มีพี่เล็กเนี่ยพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์มาเป็นช่วยกลาโหมซึ่งพี่เล็กนี่ ประสบการณ์เพียบ เป็นเสทบเท่ากับเป็นเลขาธิการกรมน นะครับเพราะนั้นพี่เล็กจะเห็นภาพรวมว่าการจะใช้เครื่องมือยุทโธปกรณ์ต่างๆเห็นไหมฮะ และยังมีทหารเรือหน่วยซีลเอาขนอาวุธยุทโธปกรณ์ไปช่วยเห็นไหมครับอันนี้คือความพร้อมสรรพของ กองทัพไทยนะฮะ กองทัพไทยทหารนี่ ไม่ต้องรอนักการเมืองนะครับผู้บัญชาเขาสั่งการกับพึบพึบพึบเห็นไหมทหารพึบพึบพึบ ไปช่วยประชาชนหน่อยเราดูข่าวนะฮะมีหน่วยองค์กรภาคเอกชน เข้าไปช่วยนี่คือ สามัคคีกันคือพลังครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่ารักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยมันจริงครับ ผมเองเนี่ยขอสาปแช่งคนที่คิดไม่ดีทำร้ายบ้านเมือง ละเมิดก้าวล่วงรัฐบาลจงมีอันเป็นไปจงฉิบหายวายป่วง ภายเป็น3 วัน 7 วันครับพี่น้องครับอันนี้คือสิ่งที่ สัมผัสมาตลอดชีวิตนะฮะสัมผัสมาตลอดชีวิตเลยผมพระมหากรุณาธิคุณของ พ่อหลวงร.10เนี่ยครับพระพันปีหลวงพระบรมวงศ์ทั้งหมดทั้งปวงทั้งหลายนะครับ แล้วก็ ผม ไปแม่สายตั้งแต่กำนันนวยนะกำนันนวยเป็นกำนันตำบลเวียงพังคำแล้วก็บ่นกับผมว่าโอ้โห พี่ไม่รู้จะทำยังไงเลยมันสร้างลุกลำน้ำกกผมไม่รู้จริงไม่จริงไปดูนะฮะท้องถิ่นท้องที่ท่านนายอำเภอ ท่านนายกเทศมนตรีไปดูฮะแม่น้ำสาย น้ำแม่สายไปดูได้เลยนะฮะคือจริงๆครับมาพยายามจะมาแก้ข่าวในสื่อว่ามันมาจากพม่า แต่ผมถามว่าการระบายน้ำน่ะมันเป็นเยี่ยงใดนะครับ นี่ผมถึงบอกว่านี่ผมคุยกับพวกนายกทั้งหลายว่ามันจะต้องมีสมาคมความร่วมมือท้องถิ่นท้องที่นะฮะ เหมือนกันนอกจากเรื่องน้ำท่วมแล้ว เรื่องสารพิษเรื่องใบอนุญาตมันมีการแก้ไขกฎหมายเยอะเอา อย่างนี้อย่างนี้เอาเล็กหน่อยไปอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นเอา อุตสาหกรรมจังหวัดบอกผมว่าต้องประสานท้องที่ผมไปดูทั้งกองกิ่วไปทั้งดูทั้งปทุมธานีสมุทรปราการบ้านผมไม่ต้องพูดนะฮะ แต่ผมจะไม่พูดในสาธารณชนและทำหนังสือ ต้องทำหนังสือต่อไปนี้เราจะพูดทำหนังสือกราบเรียนนายกรัฐมนตรี กราบเรียนนายกที่กำกับกราบเรียนรัฐมนตรีครับเพราะอะไรฮะเพราะความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างประเทศไทยนะเป็นของเราทุกคน ผมอยู่สมุทรปราการ ผมก็ห่วงใยเมืองสมุทรโดยเฉพาะสมุทรสาครมหาชัย ทั้งปีครับปีที่แล้วมีแต่ข่าวสารพิษรั่วไอ้โน่นไอ้นี่แคดเมียมเอาข่าวระยองมันก็ทั้งปีทั้งชาตินะฮะยังไม่ยังมียุทธยาอีกไปดูได้ โอ้พระเจ้า มันคืออะไรครับประเทศไทยครับอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับผม เป็นคนไทยผมเชื่อว่า บูรพมหากษัตริย์ ธิราชเอาเลือดเอาเนื้อ สร้างบ้าน สร้างเมืองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับพชร พูลเจริญภักดี ขอกราบพระบาทพระหลวงเราสิบ พระราชินีให้พระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ นะครับทีฆายุโกโหตุมหาราชาขอกราบพระบาท พ่อหลวงรอ10ครับแทนคนไทยทั้งประเทศและพี่น้องเชียงรายแม่สายครับ
ขอถวายรายงานเรื่องนี้ได้มีการศึกษาและก็มีโครงการ ว่าจะสร้างของกระทรวงวิทยาศาสตร์นี่หลายครั้งแล้วแต่ว่า ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรจึงยังไม่ได้รับงบประมาณ
ก็ อันนี้ก็มาแถลงแล้วนะ ในฐานะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็ ทางนี้ก็ต้องมีการร่วมมือหลายฝ่ายทั้งฝ่ายมหาดไทยทั้งฝ่าย ชลประทาน กระทรวงเกษตร ถ้าทำ โครงการเหล่านี้ได้ ก็อาจจะช่วยบรรเทามิให้ต้องเดือดร้อนเพราะว่าที่เขื่อน พระนางเจ้านี้ จะต้องปล่อยน้ำลงมาปล่อยน้ำลงมาก็ทำให้เดือดร้อนหลายจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ไม่ได้มา อุตรดิตถ์แล้วก็ลงมาถึง พิษณุโลก แล้วก็ พิจิตรลงมาพิจิตร ก็หมายความ จังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็พิษณุโลกและพิจิตร ลงมานี่มีความเดือดร้อนของน้ำท่วมเพราะเหตุว่าตรงนี้ไม่มีเขื่อนสามเขื่อนนั่นซึ่งจะช่วย บรรเทา
ข้าพเจ้าขอถวาย ข้อมูลนะครับถ้าได้เกิดมีการสร้างที่น้ำว้าน้ำยาวและน้ำมวดที่จังหวัดน่านก็จะบรรเทาเรื่องทั้งหมดได้ไหมครับ
ก็หมายความ น้ำว้าน้ำงวกอยู่แถวนี้
และน้ำยาวบางส่วน
น้ำยาว
สามลำน้ำนั้นลงมาที่เขื่อนสิริกิติ์ซึ่งค่อนข้างจะเร็วเพราะว่าระดับสูงความลาดชันสูงมากเลยครับ จากระดับ 1,700 1,900 กว่าลงมา 1,700 ลงมาถึงอำเภอเวียงสาเนี่ยระดับ200กว่าพี่ครับเพราะฉะนั้นความเร็ว
ตกลงสาม
สามลำน้ำใหญ่ๆพี่ครับ
ลำน้ำใหญ่ๆ
เพราะฉะนั้นลำน้ำค่อนข้างเร็วพี่ครับ
จดแล้วรายงานมาให้ท่านนายกทราบ เพราะว่าจะได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโลงด้วยนะครับ